นี่ ได้มีสมบัติในการขาย
เดี๋ยวพอจะขายจริงก็ไม่เอา
ต้นที่เขาแขวนไว้ข้างหน้า
ไอ้พวงหรีดเหรอ
<laughs> พูดซะ ทำไมเอ่อต้น Christmas อะต้องมีดาวบนต้น มาม่อนมา เนื่องจากม่อนตัดขนใหม่เราต้องมาโชว์หน่อยแซลมอนมา สวัสดีค่ะ พบกับ Bambambino Channel นะคะ วันนี้เป็นวันปีใหม่ฮยา ชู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 มาตอนนี้เราอยู่ในช่วงแงะแกะกล่องค่ะ เย่ อันนี้เป็นกล่องของ Popmart ชื่อ Dimoo
ใช่เปล่า
ถูกแล้วแหละ Dimoo เนาะโอเค เป็นแบรนด์ Popmart ซึ่งเป็นเอ่อธีม Christmas ของปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นของที่ค่อนข้าง rare แล้วก็หายากแล้วด้วย กล่องสุ่มที่มันเปิดมาทุกกล่องเนี่ย มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ สองพัน สามพัน อะไรประมาณเนี้ย แต่กล่องเนี้ยสูงถึงมูลค่า หกพัน บาทเลยนะโอ้
คือห่างปีเดียวนี่ราคาขึ้นขนาดนี้เลย
ขึ้นเพราะว่าแบรนด์พวกเนี้ยเขาก็จะทำมาปีละหนึ่งซีรีส์เท่านั้นนะคะ เป็นซีรีส์ Christmas ก็คือหน้าตามันเอาง่ายๆว่าแต่ละปีมันไม่เหมือนกันละกัน อ่ะที่แบมเลือกของปี สองพันยี่สิบ มานะคะ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นสินค้าที่ rare แล้ว แล้วซีรีส์เนี้ยมันมีความสวยแบบมากๆ ระดับมากๆเลย มากๆจนแบบว่าคนที่แบมสั่งอ่ะเขายังเก็บสะสมเลยอ่ะเออ คือมันสวยมากแล้ว จริงๆอ่ะมันมีมือสองขาย ถ้ามือสองมันก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ขึ้นไป แต่ที่แบมเลือกมือหนึ่งก็เพราะว่าแบมต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นของใหม่พร้อมแบมนั่นเอง แบมก็เลยไปเฟ้นหามาด้วยความยากลำบาก
ไม่ยอมแพง
ก็เลยยอมแพงในราคา หกพัน และเผื่อเราจะได้ตัว secret ด้วยทุกคน secret มีสองตัวด้วยกันนะ เป็นตัว Dimoo ที่อ่านหนังสือ เปิดหนังสืออย่างเงี้ย แล้วก็มีคำว่า Christmas ขึ้นมา รู้ไหมนี่แบมอุตส่าห์กัดฟันว่าแบบวันนี้แบมจะไม่พูดผิดอะไรเลย
เป็นไปไม่ได้
<laughs> อ่ะ Dimoo เป็นเด็กที่แบบ คือ คือ คือเขาออกแนวน่ารักอะ มอลลี่ก็จะเป็นจือปาก เนาะ
จีปากดูเด็กเป็นเด็กแสบต่อไปคือลาบูบู ลาบูบู
ลาบูบูลาบูบู
ก็หูกระต่ายไง ไอ้ถุงเท้าเราอะ
ไอคลิปที่แล้วว่า
อ่า
โอ้โห
อ่า นี่นี่นี่
เก็บมาต้องหลายซีรีส์
พี่บิ๊กเรียกผิดอ่ะต้องเรียกว่าแลมบูบู
เอ๊ะ เห็นไหม
ลาบูบูอะ
นี่ก็คือซีรีส์นี้ทุกคนนี่
แลม
อันนี้คือตอนเราเปิดไปช่วง Christmas แป๊บเดียวฝุ่นขึ้น เพราะว่าเราสกปรก
แล้วอีกอันหนึ่งคือปักกี้แต่ปักกี้เรายังไม่มีนะ
ยังยัง นี่เราพูดเยอะเกินเกินไปแล้ว เออ แล้วรู้ป่ะ มันมีของปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะ จะบอกให้ อืม หนึ่ง สอง นี่ แกะเลยละกัน วันนี้เราต้องได้ secret สักตัวอะไรวะ เฮ้ย มาถึงได้ได้สกีเลย แสดงไม่ใช่ secret มา มาดูอันแรก อยากจะแกะดีๆทุกอันเลยอะ เผื่อแบบว่าสมมุติว่าเรา เราวันหนึ่งเราล้มละลายขึ้นมา เราจะได้มีสมบัติในการขาย
เดี๋ยวพอจะขายจริงก็ไม่เอา
เอาไม่เอาอยู่แล้ว <laughs> พูดไปงั้นแหละ เอ๊ะ ทำไมเปิดมาแล้วรู้สึกเฉยๆนะ อุ้ย น่ารักว่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างใต้ เสร็จแล้วเป็นน้องคุกกี้สกี นี่ให้ดูให้ดู ให้ดูข้างๆ จืดๆ นี่ ตรงนี้เขียนว่า Popmart กับ Dimoo ไหนขอดูซิ ทำไมมันดูจืดๆ อ๋อ ตัวนี้น้องจืดสุด ไม่เป็นไรมา เดี๋ยวดูการ์ดเขาหน่อยซิเป็นไง การ์ดเป็นแบบนี้ ฮึบ นี่ ไม่เป็นไร ตัวแรกเปิดแบบเบาๆก่อน เดี๋ยวตัวต่อไปก็จะเป็นแบบ secret secret
ต่อไปก็จะเปิดดังแควก
เฮ้ย โอเค <laughs> ตัวกล่องที่สอง เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสกีสีทอง
้ว มันมีสกีเกือบทุกอัน
เอาจริงเหรอ
อืม
เออมีสกีสีทองเปล่า
มีสกีทุกอัน
<laughs>
โอ้ยกูตื่นเต้น เฮ้ย secret เว้ยทองเว้ย
โอ้ย หนึ่งสองปั๊บ ว้าย น่ารัก อุ้ยเห็นข้างหลังยังรู้เลยว่าข้างหน้าน่ารักอ่ะ ให้ดู ว้าว ว้าย น่ารักมาก
กำลังจะให้ทายว่ามันคืออะไร
ฮะ ต้นตาล ต้นตาล
ตัว Christmas
เอาเหรอ ว้าย ดูไม่ออกเลย
โอ้โหดูแกล้งโง่เหลือเกิน
<laughs> หุยน่ารักอ่ะ ฐานเป็นสกี โอ้ ข้างหลังก็ต้องเป็น Popmart เหมือนกัน น่ารักอ่ะ นี่แล้วก็มีดาวด้วย รู้ป่ะทำไม ทำไม เอ่อ ต้น Christmas อ่ะ ต้องมีดาวบนต้น
ไม่รู้
เออ บำก็ไม่รู้
เอ้า
ไปข้ามเลย อ่า นี่
หน้าตี
แม่งเลย มอนกัดมัน
โอเค ไปไปไปแฟนต่อไป เออ เนี่ยเห็นไหม สงสัยเลย เดี๋ยวต้องไปหา เฮ้ย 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 อันนี้ไม่ใช่สกี อันนี้อะไรอ่ะ มาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาดูเลย อันนี้เป็นก้อนเลยอ่ะ หนึ่ง สอง ปั๊บ ว้าย น่ารัก อืม เป็นซีรีส์ที่ดีจริงๆ เดี๋ยวนะ ขอแกะนี้ก่อน
แล้วกระดูกมาทำอะไร
มันเป็นไม้กองนะ
อ๋อ
แปะยากด้วยนะ มา ประกอบเสร็จแล้วให้ดู อ่า นี่นะ แล้วเดี๋ยวให้ดูข้างๆ จืด สวยมาก
เป็นเหมือนขบวนขบวน
อืม ตอนแรกตัวแรกเปิดมาตกใจเลย ว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ค่อยสวย อ่ะ นี่
น้องคือหนูส่งกล่องของขวัญ
โอ้ยบำกลัว กลัวใจตัวเองจังเลยอะ แบบถ้าสมมติว่าแกะออกมาแล้วมันน่ารักหมดอะ บำก็ต้องเสียเงินเพิ่มมาสิ
เสียจนชินชาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บ สกีขาว อุ้ย โอ
น้องสโนว์แมน้
อุ้ยทำไมนี้มันใส่ยากว่ะ Snowman ว้าว อันนี้สีสวยอ่ะ
บอกแล้วสีของ
เออ
Dimoo มันจะด้านๆนะสวยดิ
เนาะสวย น้องเป็น Snowman ที่มีกล่องของขวัญ น่ารัก มากล่องแถวที่สองแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ secret เลย อุ้ยพี่วิกสกีสีทอง
เฮ้ย
ว้าว นี่ ว้าย
นี่น้องหน้ากล่อง
เฮ้ย อันนี้เป็นจิ้งจอก เอาละกล่องเหรอ เฮ้ย ให้ดู ให้ดู ว้าว
เฮ้ยไอตัวที่อยู่บนหัวนี่ไม่ใช่หมวกไม่มันมีตาด้วยอะหมวกอะ
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ใช่เหมือนแบบมีตัวอะไรนั่งบนหัวน้องเขาเลย
อุ้ย น่ารักเนาะซีรีส์เนี้ย แพงมาก แพงจริงๆ
กินขนม
เฮ้ย อันนี้ไม่มีนี่ด้วยนะ
ไม่มีสกี
ไม่มีสกี หนึ่ง สอง ฟับ ว้าย น่ารัก <laughs> ดูกวางสิ อุ
โอ้ย้ตัวนี้สวยมากเลย
ย
กวางหรือขนมปัง
เนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูตูดกวาง เบลเริ่มเลย <laughs> อุ้ย
ทำไมกวางทองกวางอ้วนจังวะ
อืม ทำไมอ่ะ อุดมสมบูรณ์ เฮ้ อันนี้คือซานต้ากับกวางเรนเดียร์ <laughs> เออ น่ารักอะ ไอเดียดีอะ ดูดิ อิ๊ว มากล่องต่อมา หนึ่ง สอง สาม อุ้ย มีกล่องของขวัญ หนึ่ง สอง ปั๊บ อุ้ย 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 น้องเขาเรียกอะไรอะ น้องเด็กขายไม่ขีดเหรอ
เป็นนกฮูก ของขวัญน่าจะอยู่ตรงข้างหลังนะ
ไม่เป็นไร ให้ไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่า เอาน้องขี่สกีไป ฟึบ โชว์ โชว์ โชว์หลัง โชว์หลัง นี่ บืด บืด บืด
กาว
ชนของขวัญ ดิฟ
มี
ดิฟ ปู ไปเลย เธอ เธอ เฮ้ย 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 หนึ่ง สอง ปั๊บ candy เต็มเลย candy เต็มเลยอ่ะ
อันนี้รู้เลยว่าตัวอะไร
หนึ่ง
รู้อะไรชื่ออะไร
ปึ๊บว้าย
โห
น่ารัก
สีโคตรน่าอร่อย
อุ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย น้องไม่มีสกีเหรอ หรือน้องใช้ candy เป็นสกี
เออ
โอ้
แต่แค่นี้สีฟ้า
โอ้ย คือไอตัวเนี้ย น้องขี่สกีเลย ขี่แบบ ขี่จริงๆจังๆอ่ะ เดี๋ยวให้ดู ประกอบก่อน ไอ้นี่ดู เห็นป่ะ คือน้องแบบไถสกีอยู่อ่ะ นี่ แล้วหัวเป็นขนมเต็มเลย ให้ดูข้างหลัง
น้อง น้องนี่น่าจะเหมาะเหมาะกับเธอนะ คือกินขนมได้ทั้งวันหยิบตามหัวตามอะไรเลย
เออ แบบขนมติดหัวก็หยิบมากินอะไรตอนหิว
เออ
ดูเหี่ยวหน้าดู
เผลอๆผมเป็นสายไหมนะ
เฮ้ย ตัวนี้น่ารักมาก อุ้ย ชอบอ่ะ อย่างกับตัว secret แน่ อุ้ย แถวสุดท้าย secret ยังไม่ออกเลย อุ้ย secret ยังไม่ออกเลยอ่ะ อันนี้ไม่มีอุปกรณ์เสริม เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในที่เป็นไปได้ที่จะเป็น secret สีเหลือง เอ้ยไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยน่ารัก
ใช่
อู้ตะปิง เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนี่นะ นี่ข้างหน้าก็น่ารักแล้วนะ ตาโตแบบกลมดิกเลย เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง มีเพนกวินถือปลา แล้วน้องก็ถือปลาด้วยอ่ะ เอ้ย นี่น้องเป็นหมี เหมือนเป็นหมีขั้วโลกอ่ะ หมีขาวถือปลา มีเพื่อนเป็นเพนกวินถือปลา นั่งอยู่ในหม้อชาบู เตรียมต้มตัวเอง เฮ้ยน่ารักมาก ตอนแรกตกใจแล้วนะ ตอนตัวแรกมานึกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้อะอะไรอย่างเงี้ย พออยู่รวมกันน่ารักมากอะ เฮ้ยไม่อยากเปิดให้มันเป็นกล่องสุดท้ายเลยอะ ปั๊บ หนึ่งสองปั๊บ ว้าย เฮ้ยปุกลุกมาก
เท้า
เออแต่ปุกลุกอะ น้องโบแดงเนาะ นี่พี่วิกดู ทุกคนดู
เขาบอกว่า Christmas stocking ก็คือผู้เก็บของขวัญ
อุ้ยน้องเป็นคนเก็บของขวัญเหรอ อุ้ยอุ้ยไม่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 มันเกิดการผิดพลาดจากโรงงานเหรอ ดูตรงหน้าสีขาวตรงนี้ดิ แตก แตกแบบแตกหมดเลยอะ เหมือนสีแบบเริ่มไม่ดีแล้วมันแตกอะ เป็นริ้วๆอะ ไม่ อยู่กับเรานานๆนะ อย่าเพิ่งแตก คือทำไมรู้สึกว่าครั้งนี้มันจะไม่ได้ secret เลยอะ เขียวมาเลยอะ
โอเค
<laughs> พอ secret สีมันแบบมีสีม่วงกับสี วิ โอ๊ยโอ้โห คือน้องมีสกีติดเท้ามาอยู่แล้ว อุ้ยแต่น่ารักจังเลยอ่ะ เอ้า อันนี้ก็ต้น Christmas เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ต้น Christmas ต้นที่เขาแขวนไว้ข้างหน้า
ไอ้พวงหลีดเหรอ
<laughs> พูดซะ นี่เอาให้ดูนึบแล้วก็ให้ดูด้านหน้านึบอันสุดท้ายแล้วพี่วิก เหลือตัวอะไรกับอะไร
เออจิงเกอร์เบล กับ secret
Jingle Bell บัมบัม อืม จะพูดว่าไม่เอา มาแน่เลย <laughs> อืม
อยากได้
แต่เอา secret มา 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 มีสกีอ่ะ โอ้โห มาเป็นแบบ คือ คือ คือไอตัว secret อ่ะ มันจะอ่านหนังสือไง คือมันต้องบานข้าง แต่เนี้ยคือแบบ เฮ้ย โอ้โห มาเป็นตุ่มไม่ดึงเลย ดูดิ Jingle Bell โอ้ย น้องเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ย น่ารักเหมือนกัน ฮือ น่ารักหมดเลย secret ไปไหน
เศร้า
<laughs> นี่อุตส่าห์ยอมซื้อมือมือมือหนึ่งเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วแพงมากเลยนะมือหนึ่งเนี่ย แพงมาก แพงมากเลย แพง แพง แพงมากมาก ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวแบมมาจัดให้ดูอีกทีว่าทั้งหมดในซีรีส์ Christmas ปี สองพันยี่สิบ มีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเรียงให้ดูแป๊บนึงนะคะ เย้ และนี่คือทั้งหมดนะคะของ Dimoo Christmas ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นไงทุกคนชอบกันบ้างไหม น่ารักมาก เราต้องไม่พ้นช่วงให้คะแนนใช่ไหม
เอาไปนว่าถามคำนี้ก่อน
อืม
ชอบตัวไหนที่สุด
ตัวนี้ ตัวนี้ด้วย มันสีมันดูดี มันแบบ
อร่อยอะสีดูอร่อย
เออ มันสวยอะสองตัวเนี้ย อุ๊ย จะบอกว่าต้นน้องต้น Christmas ก็ชอบ ตัวนี้ก็ชอบ ก็เป็นซีรีส์ที่หนึ่งในซีรีส์ที่หายากละกันเนาะ เออ ก็ได้เอามาให้ทุกคนได้ชมกันแล้ว ซึ่งเราโชคดีมากที่เราได้มือหนึ่งมา แต่ก็ในความโชคดีก็มีความโชคร้ายที่เราไม่ได้ secret เท่านั้นเอง สำหรับคะแนนใช่ไหม
นะครับลองวิเคราะห์ครับ
เจ็ดจุดห้า
โอ้แย่กว่าถุงเท้าเออแลมบูบูอีกเหรอ
ถุงเท้าแลมบูบูมันแบบ
เอายังจะแลมบูบูอีก
<laughs> ลาบูบู <laughs> ก็มัน มันแบบถ้าเทียบจากที่มันเป็น magnet แล้วก็ไอเดียอะไรอย่างเงี้ย มัน มันดีกว่า
โอเค
แต่อันนี้มันก็น่ารักอ่ะ ก็ เจ็ดจุดห้า ก็เยอะอยู่
โอเคโอเค
ไม่ถึงเกือบเกือบแปดอ่ะ ถือว่าดี ถือว่าดี หรือแปดดีนะ ให้แยกได้ไหม คือตัวนี้มันดันออกมาไม่ค่อยสวยอ่ะ
อ่าก็ให้แยกไปแต่บางตัวเอออาจจะดู
อืมคือการเล่นเล่นสีเล่นอะไรมันไม่ค่อยดีอ่ะอันเนี้ย คือแบบ Christmas เขามาในธีมสดใสกันหมดเลย แต่ตัวเนี้ยมันดูแบบดูหมอง หมองกว่าเพื่อนอ่ะ แต่ตัวพวกเนี้ยดึงคะแนนอยู่ อืม ตัวอื่นดึงคะแนน ก็ในโอกาสดิถีปีใหม่ <laughs> ก็คนชอบพูดกันน่ะ
อะไรนะ
<laughs> ก็เนื่องในโอกาสวันปีใหม่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเที่ยวโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้เที่ยวเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่าลืมมาดูรายการแงะแกะกล่องของเรานะคะ เป็นรายการช่องใหม่ที่เราเอาของหายากหรือว่าเอาของสะสมเนี่ยมาเปิดสุ่มให้ดูนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยสำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีเงินทองแบบหลักเป็นสิบล้านเลย
อู้สาธุสาธุ
สาธุ ไม่ไม่พูดกับตัวเอง
โอ้โห
<laughs> โอเค โอเค ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ